โปรแม็กอยู่ดีแม่งก็โดนเฉยเลยฮะ ไม่ใช่ว่ะ อะไรวะ อะไรวะ อินซีน้อยอย่างเงี้ย โอ้ ก็ได้อินซีครับโอ้ยหลุดพอดีเลยนะ โหดีนะ ดีนะ เหยื่อไม่ขาดนะ เฮ้ย กูเราแล้วเว้ย เฮ้ย แม็กแม่งไม่ธรรมดาว่ะ มันใช้จิ๊กยี่ห้ออะไรวะ <laughs> ทำไมกูไม่โดน มาแล้วโว้ย ใช่เปล่า อะไรอีเปีย โอ้
ไม่ใช่เป้าหมายพี่
เออ เฮ้ย กูเรา
Wanna tie you up
ขมิบตูดหน่อยขมิบตูดหน่อย
wanna do the
เอ้ย รอดแล้ว
have you, baby.
นี่
I just wanna have a
ในสุดก็มาถึงแล้ว
wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy.